ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราจะไปติดตามในเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรบนพื้นที่สูงเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับจะมีการพัฒนาอย่างไรต้องมีการวางแผนอย่างไรนะครับแล้วก็การเลือกพื้นที่ที่จะลงไปพัฒนานั้นเราต้องมีปัจจัยอะไรในการเลือกบ้างแล้วก็พอเลือกพื้นที่แล้วเนี่ยอะไรบ้างที่เหมาะสมตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กันนะครับกับนางสาวนันนภัสชัยสวัสดิ์หรือว่าครูน้องนะครับเป็นครูกศนที่อำเภอพร้าวนะครับในสังกัดของสำนักงานกศนจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณครูน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็อยากจะพูดคุยกับคุณครูเนี่ยนะครับในเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่การเกษตรในพื้นที่สูงเนี่ยนะครับก็คือทราบว่าคุณครูเองเนี่ยก็สัมผัสหรือว่าทำงานด้านนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียวใช่ไหมครับเรื่องราวของการพัฒนาพื้นที่ในพื้นที่เกษตรที่สูงเนี่ยนะครับคุณครูน้องเนี่ยจุดเริ่มต้นนี่มายังไงครับ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะว่าเป็นครูกศน
ครับ ครับ
ทำงานกศนมาอยู่ประมาณสิบกว่าปีได้ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้บทบาทหน้าที่ของกศนเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีกลไกตัวหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่คือศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะคะ
ครับ
ที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนในด้านของการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของเราทีนี้ด้วยศูนย์การเรียน ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงเนี่ยค่ะเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง
ครับ
ตามพระราชดำริดอยม่อนล้านเราจะมีอยู่ทุกหย่อมบ้านในพื้นที่ของโครงการสถานีนะคะ
ครับ
นอกจากภารกิจในการส่งเสริมงานการศึกษาของกศนแล้วเนี่ยค่ะเรายังมีบทบาทในการที่จะต้องสนองพระราชปณิธานสนองในพื้นที่ค่ะด้วยจากเนื่องว่าเราทำงานอยู่ใต้ร่มพระบารมีอะค่ะ
ครับ
ก็ผลงานทุกชนิดหรือว่าการศึกษาทุกอย่างที่เราส่งลงไปในพื้นที่ต้องไปยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนบนพื้นที่สูงอย่างมีคุณภาพค่ะ
อืม
แล้วก็สืบเนื่องด้วยภารกิจของตัวเนี้ยที่มันเป็นงานการศึกษาที่มีเนี่ยแล้วด้วยบทบาทแผนพัฒนาสังคมเศรษฐกิจแห่งชาติที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ
ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันเลยทำให้การศึกษาของกศนต้องปรับตัว แล้วโดยบทบาทหน้าที่ที่เราเป็นครูที่อยู่ในชุมชนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ
เราอยู่กับชุมชนเนาะเราอยู่กับชาวบ้านเราสอนผู้ไม่รู้หนังสือ
อืม ครับ
เราสอนให้เขาคิดเป็นทำงานเป็นหาเลี้ยงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เราจะต้องปรับเปลี่ยนการทำงานในการพัฒนาใหม่แล้วด้วยศตวรรษที่สิบเอ็ดที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะนโยบายที่เข้ามาพัฒนาก็คือการสร้างนวัตกรรมในพื้นที่
อืม อ๋อ
การยกระดับโดยการนำเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เลยเป็นที่ไปที่มาให้เราจะต้องหาองค์ความรู้เหล่านี้มาเพิ่มเติมการพัฒนาทำงาน ทีนี้เราเลยได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่
อืม ครับ อืม ครับ
ในการเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
อื้อฮือ
เหล่านี้ค่ะมาพัฒนา
ครับ
มาพัฒนาคนบนพื้นที่สูงในพื้นที่ของสถานี
ครับ
แต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้ตัวงานตัวนี้มันตอบโจทย์มันก็เลยต้องมาร่วมกันคิดแผนร่วมกันดำเนินการร่วมกันบูรณาการ
อืมๆ ครับ
เป้าหมายหลักคือพัฒนาและยกระดับด้วยทุนที่ชุมชนมีเนาะเพราะการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่มองสะท้อนถึงมุมในทุนที่ชุมชนมีทุนในชุมชนก็คือภูมิสังคมที่ชุมชนเป็น
เออ ใช่ครับ
วิถีวัฒนธรรมสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเราไปเติมแต่งจากข้างนอกมาแล้วมันไม่เข้ากับภูมิสังคมที่เขาเป็นน่ะมันจะทำให้การพัฒนาและการต่อยอดน่ะมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
อืม
มันเลยเกิดแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตบนพื้นที่สูง
ครับ
ภายใต้คอนเซปต์ของโครงการม่อนลานโมเดลขึ้นมาค่ะแล้วก็ร่วมกันบูรณาการกับทุกภาคส่วนไม่ใช่แค่กศนละอะไรนะคะ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นในส่วนของกศนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาที่เป็นพี่เลี้ยงด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมที่มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็อุทยานแห่งชาติศรีลันนา
ครับ
แล้วก็ด้วยตัวสถานีด้วยค่ะ
อืม
ตัวสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงที่เป็นพี่เลี้ยงในพื้นที่หน่วยจัดการต้นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เนื่องจากเราทำงานในพื้นที่เนาะมันจะอยู่ภายใต้กรอบอยู่ภายใต้เขตของกฎหมายอุทยานอยู่ภายใต้ความถูกต้องความเหมาะสมของพื้นที่ในเชิงลักษณะภูมิประเทศที่บีบบังคับให้พวกเราต้องทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
มันเลยเป็นโครงการที่ยกระดับแต่บูรณาการหน่วยงานเยอะแยะมากมายด้วยความสมบูรณ์ขององค์ประกอบที่เป็นหน่วยงานที่ต้องทำงานในพื้นที่สถานีด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
เออ อืม ครับ พูดถึงดอยม่อนล้านเนี่ยนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอพร้าวใช่ไหมครับครูครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามองแล้วเนี่ยในพื้นที่อำเภอพร้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าไกลจากตัวเมืองออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยทีเดียว แล้วก็อยากจะถามคุณครูนะครับว่าเรื่องของสภาพความเป็นอยู่เองก็ดีเนี่ยนะครับของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะที่แถบดอยม่อนล้านเนี่ยนะฮะ เขา
ค่ะ
มีวิถีชีวิตหรือว่าภูมิสังคมในพื้นที่เนี่ยยังไงครับครูครับ
เมื่อก่อนเนี่ยชุมชนก็ทำเกษตรอย่างเงี้ยนะคะทำเกษตรบนพื้นที่สูงปักผ้าถักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
สมัยเมื่อก่อนก็ยังเป็นแบบวิถีชนเผ่าชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ ครับ
แต่ด้วยระบบเศรษฐกิจตอนนี้ที่เข้ามาก็จะมีพืชเศรษฐกิจต่างๆที่หน่วยงานเข้าไปส่งเสริมแล้วก็การพัฒนาเติบโตของด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ตอนนี้ก็คือผลผลิตหลักของชุมชนก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของกาแฟเป็นสัดส่วนใหญ่
อื
แต่ทีนี้ก็คือพืชเศรษฐกิจเดิมที่มันยังคงเหลืออยู่ในชุมชนเช่นการปลูกข้าวบนดอยที่ต้องปลูกเพื่อบริโภคอะไรเงี้ยค่ะ
ม ครับ
การทอผ้าการอะไรก็ยังคงมี
มีอยู่ครับ
แต่ปัจจัยเหล่านี้การเจริญเติบโตเหล่านี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงในตัวของมันไทม์ไลน์ของกาลเวลามันทำให้วิถีวัฒนธรรม และทุนในชุมชนเนี่ยค่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ไปทั้งในแง่ที่ดีและก็ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็มันเป็นโครงสร้างทางด้านสังคมอะเนาะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ทีนี้ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย
อืม
เราก็มองร่วมๆกันมองช่วยกันมองนะคะเพราะฉะนั้นตัวม่อนล้านโมเดลที่เรามาพัฒนาโครงการให้กับชุมชนเนี่ยเราจึงย้อนกลับไปหาจุดที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะรักษาตัวเหล่านั้นไว้ให้คงอยู่คู่กับชาติพันธุ์ให้อยู่คู่กับชุมชนได้นะคะ
อืม ครับ
เราต้องยอมรับว่าโครงการอาชีพที่เราเข้าไปพัฒนาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงจากอาชีพหลักที่เป็นด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงหรืออะไรมาทำในสิ่งที่เราเข้าไปพัฒนาแต่เราพยายามเติมเต็ม
เออ ครับ
รายได้ช่องว่างของรายได้ให้กับชุมชนด้วยทุนที่ชุมชนมีอย่างกรณีตัวอย่างงานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นชาติพันธุ์อาคาเป็นซะส่วนใหญ่ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวิถีวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปละจากเมื่อก่อนปักผ้าเองเนาะก็จะเป็นการซื้อขายเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
วิถีวัฒนธรรมเหล่านี้มันค่อยๆที่จะหายไปจากการปักผ้าตอนเนี้ยเป็นแบบจักรปักละ
อืมๆครับ อ๋อไม่ใช่ปักมือ
พอเป็นจักรปัก
ครับ
ใช่ค่ะเป็นแบบจักรปักแล้วพอเป็นจักรปักมันก็มีการดีไซน์ใส่ลงไปในคอมพิวเตอร์ในจักรที่มีเทคโนโลยีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
ตัวแปรเหล่านี้หรือการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันทำให้งานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงที่มีคุณค่าเนี่ยมันค่อยๆหายไป
อืม ใช่ครับอืม
แล้วอย่างบางลวดลายที่มันเป็นลายที่มีความหมายกับชาติพันธุ์เนี่ยมันเริ่มผสมกลมกลืนกันไปหมดละ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะม่อนล้านโมเดลเลยเข้าไปที่จะพัฒนาโดยถอดองค์ความรู้ก่อน
ครับ
ถอดองค์ความรู้ที่ชุมชนมีถอดองค์ความรู้ที่มันหายไปแล้วเราเก็บและรักษาไว้พัฒนาต่อยอดกระบวนการบางอย่างเนี่ยชุมชนไม่สามารถทำได้ละอย่างเย็บผ้าอย่างเงี้ยค่ะข้างบนเมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
ชุมชนก็ยากที่จะประกอบเป็นตัวเป็น pattern เป็นดีไซน์เป็นอะไรที่มันมัน
เป็น สอืม เป็นตัวรูปแบบออกมานะครับ
ใช่เป็นตัวรูปแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปถอดองค์ความรู้รายได้ที่ชุมชนจะได้ก็คือจากการปักผ้าลายโบราณ
อืม ๆ ครับ
หลังจากนั้นลายผ้าที่เราได้เนี่ยเราก็มาดีไซน์ให้มันร่วมสมัยโดยเราร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาในการเอานักศึกษาของหลักสูตรสิ่งทอและเครื่องประดับเนี่ยค่ะ
ครับ
ขึ้นไปออกแบบดีไซน์ให้ร่วมสมัยแต่โจทย์ของมันคือต้องคงความเป็นอาคา
อืม
เพราะฉะนั้นการถอดองค์ความรู้ตั้งแต่ step แรกเนี่ย
ครับ
มันจะต่อยอดมาถึงการออกแบบที่มันร่วมสมัยแต่ยังคงความเป็นตัวตนของชาติพันธุ์โดยที่การออกแบบหรือการพัฒนาเนี่ยเราจะไม่ไปทำลายวิถีวัฒนธรรมในการเป็นอยู่ของชุมชนอย่างเงี้ยค่ะการ
อืม อืม ครับ
mix and match หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากดีไซน์หรืออะไรมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานความสวยงามของชาติพันธุ์
อืม
เพราะว่า ทุกลวดลายบนเสื้อชาติพันธุ์จะมีความหมายหมดเลยค่ะ
ครับ
อย่างบางลวดลายเนี่ยมันเติบโตมาจากแมงมุมเขี้ยวหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นวิถีวัฒนธรรมเป็นวิถีการเติบโตของช่วงวัยของชาติพันธุ์น่ะเนาะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ คนที่นั่น ครับ
ถ้าเราศึกษาดีๆแต่ละลวดลายเนี่ยมันจะมีความหมายหมดเลยว่ามันมันเติบโตมาจากอะไรมันมีแนวแนวคิดยังไงมันมีการมองยังไงอย่างไร
อืม
ละโอละเถละช่องอะไรมันคือมันจะมีชื่อลายหมดเลยนะคะ
ครับ
ในความหมายของชาติพันธุ์เราก็เก็บรวบรวมเหล่านี้แล้วก็ส่งต่อในความรู้เหล่านี้กลับคืนให้กับชุมชนในมิติของความรู้ที่ชุมชนจะต้องมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจด้วยการเอาลวดลายตัวเนี้ยมาแปรรูปมาพัฒนาบวกกับการดีไซน์ที่ร่วมสมัยที่คนข้างล่างอย่างเราๆเนี่ยสามารถสวมใส่ได้เนาะแต่ยังคงความเป็นชาติพันธุ์ที่มันถูกต้องสวยสดงดงามอย่างเงี้ยค่ะรายได้จากการปักผ้าหรือรายได้จากการจำหน่ายสินค้าตัวเนี้ยเราก็กลับคืนให้กับชุมชน
ครับ อืม อืม
หักลบจากต้นทุนค่าใช้จ่ายตรงกลางทางแล้วเนี่ยเราก็กลับคืนให้สู่ชุมชนในรูปแบบของสหกรณ์เพราะว่าตัวม่อนล้านโมเดลของเราเองนะคะเราน้อมนำทฤษฎีใหม่ในการเข้าไปพัฒนาพื้นที่นะคะแต่มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแรกๆที่เราเข้าไปส่งเสริมและพัฒนาเนี่ยชุมชนจะอยู่ในระดับของพึ่งพาตนเอง
ครับ ครับ อืมๆ ครับ ครับ
ทำได้ละแต่ตอนนี้เราค่อยๆขยับให้ชุมชนเห็นพาชุมชนคิดพาชุมชนทำ
อื ม
ใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะกับการเติบโตของม่อนลานโมเดลแต่ว่าก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้อยู่บนปลายทางที่จะส่งเสริมความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ค่ะ
ครับ พูดถึงแล้วในส่วนของไอเดียหรือว่าความคิดแนวความคิดแนวทางต่างๆที่ทางคุณครูเองเนี่ยนะครับไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับโอเคแหละมันเป็นความที่เราอยากจะพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องราวของการใช้เทคโนโลยีให้กับชาวบ้านที่นั่นแต่ที่แน่นอนแหละครับว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยเขามีการยอมรับมากน้อยแค่ไหนไหมในช่วงแรกๆเป็นยังไงแล้วก็หลังจากที่เห็นผลดีแล้วเขามีความคิดต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างไหมครับคุณครูครับ
ช่วงแรกๆที่เข้าไปก็ลำบากพอสมควรค่ะแต่ต้องใช้เราต้องมีเวทีในการพูดคุยกับชุมชนเนาะต้องรับฟังชุมชนทั้งบวกและลบที่เขาสะท้อนกับตัวโครงการที่เราจะไปพัฒนา
อืมๆครับ อืม ครับ
ต้องอธิบายให้เขาว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในยุคของการพัฒนาไปรูปแบบไหนเราจะพาเขาเดินไปเนี่ยเขาจะได้อะไรจากโครงการที่เรานำเข้าไปพัฒนา
ครับ อืม เออ
แล้วโครงการที่เราเข้าไปพัฒนาเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเขาจริงไหมมันไปสร้างภาระให้เขาหรือเปล่าคือเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีบางอย่างหรือนวัตกรรมบางอย่างที่นักวิชาการจะเข้าไปสร้างให้กับชุมชนเนี่ยบางทีมันเป็น concept ที่ถูกต้องนะคะในการที่จะหาหางบประมาณมา
ครับ อืม ครับ
support ในการทำงานแต่ทีนี้เนี่ยในการทำงานเนี่ยในการคิดของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นภาระที่ไม่ใช่ที่มันเป็นภาระกับชุมชนเนี่ยเราพยายามจะไม่ทำเพราะฉะนั้นหลักๆในการจุดเริ่มต้นของการทำแผนเราต้องหาทุนชุมชนให้เจอ
ครับ อืม ครับ
เมื่อไหร่ที่เราหาทุนชุมชนได้เจอเนี่ยแล้วเราต่อยอดเนี่ยชุมชนเขาจะเดินตามไปกับเราได้ทีละนิดทีละนิดแรกๆเนี่ยอาจจะลำบากเพราะว่า เขาค่อนข้างที่ไม่เข้าใจ
ครับ
เพราะว่าอย่างผ้าฝ้ายเนี่ยเราไปรื้อฟื้นให้เขาทำผ้าฝ้ายเนี่ยก็ยากละ ยากมากนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นผ้าโทเลหมดละ เป็นผ้าที่แบบว่ามีโพลีเอสเตอร์เป็นส่วนผสมเนาะ เพราะมันง่ายกับการปัก
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นผ้า
อืม
ที ที แอล ที่เขาเรียกว่าผ้าตากระสอบ เพราะฉะนั้นวิถีวัฒนธรรมอย่างงานหัตถกรรมของผ้าอาคาเนี่ย มันมันแปรสภาพเป็นลาย cross stitch หมดละ
ครับ
แล้วอันเก่าเนี่ยมันหายไป
อืม
แรกๆเนี่ยเราไปเริ่มให้เขาแบบว่าปักปักในผ้าผ้าฝ้ายเหมือนเหมือนชีวิตวิถีดั้งเดิมที่เขาเคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ ครับ
ก็ก็ไปสร้างความเข้าใจพอสมควร แล้วก็เราก็พยายามหา อ่าเราก็พยายามใช้งบประมาณที่มีนะคะ
ครับ
ต้องต้องต้องย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่าหลังจากที่เราบูรณาการร่วมกันเนี่ย อ่าบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของกศน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาอุทยานแห่งชาติศรีล้านนา
ครับ
แล้วก็หน่วยจัดการต้นน้ำแล้วก็รวมถึงสถานีเกษตรที่สูงของม่อนล้านเนี่ย
อืม
เราบูรณาการร่วมกันแล้วเราจัดทำแผนแล้วซึ่งแผนตัวเนี้ยตอนนั้นมันยังเคว้งอยู่เรายังไม่มีงบประมาณในการเข้าไปทำแต่เรามีช่องช่องหนึ่งที่เราตอนนั้นยังเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์เราก็ทำแผนม่อนล้านโมเดลตัวนี้ไปเสนอของงบประมาณกับกระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ อืม ครับ
เราได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ก่อนที่เขาจะเป็นอวนะคะ
ครับ
ก็ได้งบประมาณมามาทำแล้วก็ผลักดันโครงการตัวนี้อยู่ประมาณสามปี
อืม
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองแล้วก็จนไปถึงหกสามประมาณนี้ค่ะ
อืม ไปนี้อืม
ทีนี้พอถึงพอพอมีงบประมาณในการทำงานแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยต้องยอมว่าเราก็บริหารจัดการกันอะ
ครับ
ก็คือชุมชนลักษณะของชุมชนบนพื้นที่สูงคือเขาทำแล้วเขาต้องได้เงิน
ครับ
ถ้าเขาทำแล้วเขาไม่ได้เงินเนี่ยเขาจะจะจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้อะไรเลยอะเขาไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆที่เราที่เราที่เราทำกันเนี่ยเรายังไม่มีตลาด
อืมๆ ครับ
แต่เราต้องทำให้เขาได้เงินเพราะฉะนั้นเราก็พยายามระดมอะสภาพกำลังที่มีทั้งบุคลากรทั้งบุคลากรในพื้นที่ทั้งหัวหน้าหน่วยงานต่างๆทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็พยายามมาหาเงินอะไปไปซื้อของชาวบ้านมาก่อนเพื่อที่จะเอามาประกอบเป็นรูปเป็นร่างเนาะตอนนั้นมันยังไม่ได้ประกอบเป็นรูปเป็นร่าง
อืม ๆ ครับ
แล้วพอมันประกอบเป็นตัวแพทเทิร์นเสร็จหรืออะไรเสร็จเนี่ยมันก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งที่
อืม
ที่เราได้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนี่ยค่ะซึ่งเขามี เอ็ม โอ ยู กับศิลปาชีพระหว่างประเทศก็คือศักดิ์สิทธิ์
ครับ
พาเราไปออกงานนิทรรศการมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มมีตลาดให้กับหัตถกรรมบนพื้นที่สูงภายใต้คอนเซ็ปต์โปรเจกต์ม่อนล้านโมเดลให้กับชาวบ้าน
อืม อืม
แล้วค่อนข้างที่จะได้รับกระแสการตอบรับในการออกงานร่วมกับศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากศักดิ์สิทธิ์ก็คือศิลปาชีพระหว่างประเทศเนี่ยค่ะ
ครับ
ทุกปีตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามเป็นต้นมาก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถที่จะกระจายรายได้กลับคืนสู่ชุมชนค่ะแล้วก็ธนาคารออมสินค่ะที่มองเห็นช่องทางเหล่านี้
อืม ครับ
เอ่อก็ให้โอกาสให้ให้การตลาดกับชุมชนมามันก็จะเป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วประกอบกับทางกศนเนาะเรามีโครงการในการทำร้านค้าออนไลน์ให้กับชุมชนกศนอำเภอพร้าวอะค่ะก็จะมีร้านค้าออนไลน์ที่ชื่อว่าม่อนล้านช็อปที่เป็นตัวกลางในการกระจายสินค้าในในในแง่ของ
อืม อืม
งานหัตถกรรมด้านออนไลน์ให้กับชุมชนก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถระบายสินค้าให้กับชุมชน และก็สามารถเกิดเกิดเขาเรียกอะไรเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับชุมชนเล็กๆน้อยๆจากรายได้ที่เขามีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาจากการเริ่มต้นที่อาจจะมีการเริ่มพูดจาพูดคุย แต่ว่าดีตรงนี้ครับครูครับ ผมชอบตรงที่บอกว่าให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับมีส่วนร่วม คือรับฟังเขา อะไรก็ตามที่เขาเนี่ยมีส่วนร่วม หรือว่าคนในชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ย มันจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะฮะ แล้วเขาก็จะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้อย่างยั่งยืนต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องราวของการพัฒนาการเกษตรบ้าง
ค่ะ
ในเรื่องราวของพื้นที่นี้เนี่ยนะครับ เหมาะในการที่จะทำอะไรบ้าง นอกจากที่คุณครูบอกว่าปลูกกาแฟแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับ เขายังมีเรื่องของการนำพืชพันธุ์อะไรต่างๆมาพัฒนาในพื้นที่นี้หรือเปล่า หรือว่ามีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับด้านการเกษตรบ้างครับคุณครูครับ
จริงๆในพื้นที่ของการเกษตรเนี่ยนะคะนอกจากกาแฟตอนนี้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักเนี่ย
อืม ครับ
ตัวตัวพืชตัวเอ่อตัวพืชเศรษฐกิจที่อยู่ในพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้บนพื้นที่สูงอะค่ะเป็นท้อเป็นบ๊วยเป็น
อืม
เป็นเป็นมันเบอร์รี่เป็นอะไรเงี้ยค่ะที่เขาปลูกตามพื้นที่สูงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ในส่วนของ ของชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของผลผลิตทางการเกษตรที่เป็น มันก็จะมีหลายอย่างนะคะมีชามีกาแฟ มีผลไม้พื้นที่สูงซึ่ง
อืม
การขายเหล่านี้เศรษฐกิจเหล่านี้มันมีกลไกทางด้านการตลาดที่เขาสามารถขายได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผลไม้ที่เขาขายได้ในแต่ละปีเป็นท้อเป็นบ๊วยเป็นลูกพลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขายได้ได้ตามตามระบบเศรษฐกิจของของผลไม้เหล่านี้ที่มันมีอยู่แล้วแต่ทีนี้ถามว่าตัวม่อนล้านโมเดลเราเข้าไปทำอะไร
อืมๆ อืม
คือผลไม้บางปีเนี่ยมันจะมีราคาถูกราคาแพง
ครับ
ราคาที่มันตกเกรดอะไรเงี้ยค่ะเราจับตัวนั้นอะตัวที่มันเสียตัวที่มันเป็นรายได้หลักของชุมชนนี่เราจะไม่ไปแตะเพราะว่าเราถือว่าชุมชนอยู่ได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ตามระบบของของเศรษฐกิจผลไม้เมืองหนาวที่มันเป็นอยู่แล้วแต่เราไปจับเอาของที่มันจะบูด ของที่มันตกเกรดของที่มันจะเน่าจะเสียเนี่ยมาแปรพัฒนาแล้วก็มาแปรรูป เป็นแปรแปรรูปมูลค่าผลไม้เมืองหนาว
ครับ
ในแง่ของการเกษตรที่เราทำนะคะเช่น เช่นของของพื้นที่ ข้างบนบ้านอบรชาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปักหลักว่าจะเป็นต้องแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรก็จะมีสอง
อืม ครับ
value chain ที่เราพัฒนาก็คือในแง่ของเครื่องสำอางกับกับอาหารการกินอย่างเงี้ยสมมติเครื่องสำอางเช่น สบู่ลูกไหนโลชั่นลูกไหนลิปบาล์มลูกไหนเจลทามือลูกไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นด้วย ด้วย
อืม
ก่อนที่จะเกิดโควิดอะเนาะ
เออ ครับ <chuckles>
มันมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นอะไรที่เราเราคิด concept มาว่าเออเราจะทำอย่างไรให้ให้ผลไม้เหล่านี้มันแปรรูปโดยนำเทคโนโลยีเข้าไป
อ้อ ครับ
แต่บางอย่างเนี่ย พอเราเอาเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะบางอย่างมันมันเป็นเทคโนโลยีที่ชุมชนทำได้ยากอะซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างเนี่ยโครงการเราเราคิดมาดีนะคะ
อืม อืมๆๆ ครับ
แต่พอเราเข้าทำจริงๆอะทักษะการเรียนรู้หรือการตอบรับเนี่ยของชุมชนเนี่ยมันก็จะมันก็จะตอบสนองได้น้อยและการที่จะมาทำเหล่านี้ค่ะ
ครับ
มันมันจะต้องใช้ชุมชนหรือประชาวบ้านเนี่ยที่มีความรู้จริงๆเช่นเด็กรุ่นใหม่ที่เขาไปเรียนหนังสือในเมือง
อืม ครับ
เด็กรุ่นใหม่ที่เขาจบมีการศึกษาระดับหนึ่งที่พอเข้าใจในเรื่องเหล่านี้มาเป็นธรรมเราพยายามที่จะสร้างสร้างคน
อืม ครับ
ม่อนลานโมเดลของเราเนี่ยค่ะมันเราไม่ได้สร้างแค่ product ที่ไปพัฒนาพื้นที่
ครับ
ปลายทางของมันจริงๆเนี่ยเราพยายามพยายามที่จะสร้างคนให้เข้าใจ
อืม
ในกระบวนการที่เราเข้าไปทำเพื่อที่จะให้พอมันหมดงบประมาณแล้วอ่ะ
ครับ
บุคคลเหล่านี้จะจะได้สามารถใช้ใช้องค์ความรู้ที่มีใช้ใช้ทักษะที่เราไปสร้างให้เนี่ยพัฒนาต่อยอดไปสู่ชีวิตเขาต่อไป
อืม ครับ
อย่างเครื่องสำอางนี่ก็เหมือนกันมันเป็นมันเป็นปัญหาที่เราเราเราเห็นได้ชัดเลยว่าชุมชนชุมชนยังขาดและก็ยังไม่พร้อมต่อการพัฒนาในสิ่งเหล่านี้
ครับ
แต่มันไม่ได้ทำให้เราท้อเนาะเราก็พยายามไปหาคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจ
อืม ๆ ครับ
แล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่เหล่านี้ให้มาเป็นคลัสเตอร์ที่เป็นผู้ประกอบการที่เข้าใจ
อืม
และอาจจะต่อยอดโดยใช้ระบบ โอ อี เอ็ม เข้าไปพัฒนาเพื่อสร้างให้เขาเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
พอมันมีผู้ประกอบการเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วเนี่ยที่เกิดจากการสร้างคนของเราเนี่ย
อืม
ผู้ประกอบการเหล่านี้ก็จะไปแปรรูปผลผลิตที่อยู่ในทุนในมือของชาวบ้านทั่วไป
ครับ
มันก็จะเป็นคลัสเตอร์อีกคลัสเตอร์หนึ่งที่สร้างคนขึ้นมา
อืม
ให้ให้ให้คนเนี่ยเป็นผู้นำในในการพัฒนาสินค้าให้กับชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ๆ ครับ อ๋อ ก็ถือ
อันนี้ก็จะเป็นในแง่ของของเครื่องสำอางที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อ อือ แปลว่ามี พรอดักต์ หรือว่ามีผลิตภัณฑ์หลายต่อหลายอย่างเหมือนกันในพื้นที่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมี product เพราะว่าม่อนตัวม่อนล้านโมเดลเนี่ยเราจะวางรูปแบบไว้ทั้งหมดสาม
ครูครับ? อืมๆ อืม
สามสามสาม chain ในการพัฒนาก็คือหนึ่งการรักษาต้นน้ำที่เป็นต้นน้ำเกี่ยวกับธรรมชาติวิถีธรรมชาตินะคะ
ครับ อืม ครับ
อันที่สองก็คือหัตถกรรมบนพื้นที่สูงหัตถกรรมบนพื้นที่สูงเนี่ย
อืม
ก็แตกออกมาอีกเป็นลาหูเหลืองเป็นอาขาเป็นกะเหรี่ยงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ หลายชนเผ่า ครับอืม
แล้วก็จะมี character ของชาติพันธุ์แต่ละชาติพันธุ์เนี่ยชัดเจนที่เราจะไม่ไปเหมือนอย่างที่บอกข้างต้นนะคะเราจะไม่ใช้การดีไซน์ไปทำลายวิถีวัฒนธรรมของเขา
ครับ อืม ๆ
อะนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี value chain ในการแปรรูปและพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวชาอัดสำอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาพัฒนาเป็นสเปรย์ฉีดฉีดกลิ่นเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ้อ ๆ เออ ก็ ส
แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่มันแล้วก็แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากภาคีเครือข่ายก็คือสถาบันชาของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
สามารถใช้ได้ ครับ อืม
เพื่อที่จะทำให้งานคุณภาพงานเหล่านี้มันมีคุณภาพ
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้เราต้องยอมรับว่า พอเราไปทำบนพื้นที่สูงเนี่ย
อืม
การศึกษาของกศนเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันจะพาให้ชุมชนเนี่ยพร้อมที่จะศึกษาและเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไป
อืม ๆ ครับ
แล้วงบเอ่อแล้วก็โครงการเนี้ยมันไม่ได้สอนแค่แค่ชุมชนนะคะมันไม่ได้สอนแค่ชาวบ้านแต่มันยังสอนครูในพื้นที่ให้เรียนรู้เหล่าสิ่งเหล่านี้ควบคู่ไปด้วยกันในการพัฒนาจากจากท่อน้ำเลี้ยงจากมหาวิทยาลัยที่ส่งเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะมหาวิทยาลัยเนี่ยบทบาทหน้าที่ของเขาคือบริการวิชาการและก็งานวิจัย เราก็บูรณาการบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยสู่ร่มเดียวกันเลยคือร่มของม่อนลานโมเดล
ครับ
พองบประมาณของกระทรวงวิทยาศาสตร์หมดเท่ากับภารกิจของมหาวิทยาลัยหรือหลายๆที่หมดแต่กศนเราจะไปรับช่วงต่อเพราะเราเป็นครูที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่จะไปรับช่วงช่วงต่อองค์ความรู้เหล่านี้ไปพัฒนากับชุมชนต่อไปภายใต้ภารกิจงานการศึกษาที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามสร้างคลัสเตอร์ของหน่วยงานให้ต่อๆกันเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันยั่งยืนสู่กับชุมชนต่อไป
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะหางบมาและโครงการไปทำเรื่อยๆนะคะเพราะว่าชุมชนบนพื้นที่สูงก็ก็ยังขาดโอกาสอีกหลายอย่างโครงการบางโครงการเราเราทำเราทำไปแล้วมันก็ยังไม่ success เท่าที่ควรแต่ก็พยายามที่จะหาจะหาสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเราเรายังต้องเป็นหน่วยงานที่ทำงานในพื้นที่แล้วก็สนอง
อืม อืม
งานใต้ร่มพระบารมีต่อไปค่ะ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการพัฒนานะครับในพื้นที่ดอยม่อนล้านแห่งนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพูดถึงเรื่องราวของความสำเร็จเนี่ยนะครับ เราก็เห็นอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องราวของการพัฒนาโดยเฉพาะการที่ให้ประชาชนหรือว่าให้คนในพื้นที่นั้นมีส่วนร่วม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ นางสาวนันนภัสชัยสวัสดิ์นะครับ หรือว่าครูน้อง ครูกศน.อำเภอพร้าว สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณครูครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับกองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการ เพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย และกองพันทหารสื่อสาร กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย โดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษ เพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหาร หรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานสัสดีจังหวัด หรือหน่วยสัสดีเขต หน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา